ก็ ขอขอบคุณ ทุกคนครับผมเดินมาปักต้นเงินครับผมเรื่อยๆนะครับผมเข้ามาปักครับขอขอบพระคุณนะครับผมจาก หลายๆคนนะครับผม มากหน้าหลายตาครับผม
เขาเศร้าใจดี เคยขอบดีไม่มีเหตุผลบางคนผิดหวัง อย่างนี้จะพ่ออย่างไรน้องมันหัวคนที่ไอ้ฮักอยู่
ทางกลุ่มชมรมขอขอบพระคุณสถานที่ครับผมของ บ้านหลังนี้นะครับผมที่ให้อาศัยอยู่พักพิงลมเย็นครับผม ก็มีคนทยอยมาครับผมปักต้นเงินนำนี่จะเป็นพ่ออบต.ทุยบ้านไม้ให้นะครับผมที่เป็นมารวมบุญปักต้นเงิน ของกลุ่มชมรมครับผม คุณพ่ออบต.ทุยนะครับผมปักต้นเงินแล้วเพิ่นก็ สนับสนุนเครื่องดื่มอีก2ขวดนะครับผม และอีกหลายๆท่านนะครับผมที่ก็ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามนะครับผมที่มา สนับสนุนเครื่องดื่มเพราะว่า กลุ่มชมรมคณะปันเกิด ได้กิน ครับผมในงานในครั้งนี้ครับผมของบุญกฐินครับผมขอขอบคุณมากๆนะครับ
มันขับไปเชื่อ นอน ใจเด้อจากนอนในห้อง โอ้ยในห้อง
รับชมบรรยากาศครับผมบุญกฐิน ในวันนั้นนะครับผม ชมนะครับ
ตั้งเบิดเข้าไป รักเขาทำไมเธอด้วยน้ำตาบนแดง
นี่ก็จะเป็นเพื่อนเตอร์ครับผมผู้ที่ใส่หมวกครับผมจะมาใส่นะครับผมบ่บอกบ่กล่าวกันเลยครับตอนมา
อย่าให้กันเด้ออย่าให้กันเด้อ สีงามเขาตั้งคุณสวยอยู่ในหัวใจ
เอาละครับรับชมบรรยากาศบุญกฐินในครั้งนี้ ว่ามีไผมาม่วนมาซื่นนำกันครับมาเอาบุญนำกันครับรับชมนะครับ
ปานนี้สวยมาพ่อน้อยละแม่นปานนี้โอละน้อบ่ต้องเบาหันเจ้าเขาใส่ก่อนซะแล้ว โอเคครับขอบคุณครับ ขอบคุณ โอ้ยมันตีละกาแล้วมันโง่เด้อเนี่ย ที่เขาอยากเข้าไปเยอะเธอสวยเซ็กซี่ก็อยากเข้าไปเยอะเราก็เป็นผู้ชายชอบเล่นเข้าไปเยอะเอาไปเอาไปเอาไปเล่นเข้าไปเยอะอยู่ในปาร์ตี้เขาอยากเข้าไปเยอะเธอสวยเซ็กซี่ก็อยากเข้าไปเยอะ น้องในห้างเสล
นี่ก็ในโพดยางครับผมน้องในโพดยางบ้านศรีวิไลครับผม